รถเสีย <laughs> นี่อยู่ที่ พี เอ ค่ะ ไอ ไอเจ็ดสิบ ขับมาอยู่ดีก็แปลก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 แล้วก็ควันขึ้นค่ะ ก็เลยต้องจอด ฉุกเฉิน นะคะ ต้นคริสต์มาสไหมข้างหลัง <coughs> ต้นคริสต์มาส ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเอ่อ triangle ค่ะ วางไว้คนที่ขับรถมาเขาจะได้มองเห็นค่ะ รถลาก รถลากกำลังทำการ จัมป์ค่ะ จะลากไปที่ศูนย์ ศูนย์ของ Freightliner ค่ะ คันหนึ่งมาลากเอารถ อีกคันหนึ่งมาลากเอา trailer รถลากมาแล้วค่ะ รถลากเขาเรียกรถลากใช่ไหมภาษาไทย <laughs> คันหนึ่งมา คันหนึ่งมาลากตัวรถค่ะ กำลังต่อ อีกคันหนึ่งมาลาก trailer คันหลังรอลาก trailer ซ่อมเสร็จแล้ว เมื่อคืน tow truck ลากมาที่ Freightliner dealer แล้วก็ เขาซ่อมให้เสร็จแล้วเรียบร้อยวันนี้ pick up เร็วมาก มาเช็ค trailer <laughs> ที่เขาลากมาทิ้งไว้เมื่อวาน เช็คสภาพ โอเคไหม เห็นว่ามี trailer จอดอยู่เต็มเลยแสดงว่า หลายคนก็เจอสถานการณ์เดียวกัน เซียวยังอยู่ดี ไม่มีใครเปิด